ชงกาแฟโบราณกันค่ะ สูตรนี้การันตีความอร่อยนะคะ รับประกันเลยว่า หอมกาแฟเข้ม แล้วก็มีความหวานมันกลมกล่อมมากๆเลยทีเดียวนะคะ รับรองว่าถ้าใช้วัตถุดิบทุกอย่างตามสูตรที่ครูแนะนำนะคะ แล้วก็พยายามชั่งตวงให้ได้ตามสัดส่วนที่คุณครูแจ้งนะคะ รับรองว่าออกมารสชาติดีมากๆ แล้วลูกค้าก็ติดใจกลับมาซื้อซ้ำอย่างแน่นอนค่ะ อัตราส่วนคงเดิมค่ะ กาแฟสามช้อน ถ้าเราใช้หม้อกาแฟโบราณแล้วก็ไปคูณนะคะว่าเราจะแช่กาแฟไว้ทีละกี่แก้วนะคะ ทีละห้าแก้ว ทีละสิบแก้วนะคะ พอเราชงตามอัตราส่วนที่เรากะไว้แล้ว เราก็ให้เทกากกาแฟทิ้งแล้วก็แช่ใหม่นะคะ แต่ถ้าเป็นชงกระติกน้ำร้อนแบบที่ครูทำให้ดูก็ชงกันทีละแก้วค่ะ กากกาแฟใช้แล้วทิ้ง อัตราส่วนเดิมค่ะ กาแฟเย็นกาแฟโบราณนะคะ สูตรเท่ากัน นมข้นหวาน ยี่สิบห้ามิลลิลิตร นมมัน สามสิบมิลลิลิตร ถ้าลูกค้าสั่งหวานน้อยก็ลดน้ำตาล ตักมือเบาๆลง แล้วก็ลดนมข้นหวานลงทีละห้านะคะ จากยี่สิบห้าก็เป็นยี่สิบหรือสิบห้านะคะ สำหรับหวานน้อยนะคะ แต่ถ้าเป็นรสชาติปกติมาตรฐานแล้วก็อัตราส่วนตามนี้เลยค่ะ รีดน้ำกาแฟค่ะ ใส่น้ำร้อนทีละนิดนะคะ กดสลับไปมาจนกว่ากาแฟจะมีกลิ่นหอมค่ะ และสีเข้มนะ Coffee Mate สอง น้ำตาลหนึ่ง นมมัน สามสิบมิลลิลิตร นมข้นหวาน ยี่สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ หลังจากที่น้ำกาแฟเราได้แล้ว เทผ่านถุงชงชาหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็บีบนะคะ หลังจากนั้นชงค่ะ น้ำต้องร้อนนะคะ ถ้าน้ำไม่ร้อนแล้ว Coffee Mate จะละลายยากมากนะคะ แล้วกาแฟเราจะบ้งเลย <laughs> นะคะ หลังจากนั้นน้ำตาล Coffee Mate ละลาย เติมนมข้นหวานได้เลยนะคะ ชงต่อเนื่องเลยค่ะ ตามด้วยนมมัน อ่ะ เติมน้ำกาแฟที่เหลือค่ะ น้ำกาแฟต้องใส่น้ำร้อนทีละน้อยนะคะ เพื่อว่าเราจะได้กาแฟที่เข้มข้นนะคะ อย่าไปใส่น้ำที่เจิ่งนองนะคะ มันจะจืดนะ นะคะ บีบความเข้มข้นออกมานะคะ ถ้ามันแห้งแล้วก็เติมน้ำนิดนึงนะคะ นิดเดียว เอาเฉพาะความข้นๆของเขา เติมให้เต็มแก้วพอดีเจ็ดออนซ์นี้นะคะ เขาจะกลมกล่อมพอดีเลยนะคะ ชงซ้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ กาแฟโบราณ เทใส่น้ำแข็งค่ะ เติมน้ำแข็งให้เต็ม แล้วก็ราดนมมันซ้ำอีกหนึ่งรอบ เรียบร้อย กาแฟโบราณ สูตรต้นตำรับ สูตรนี้การันตีความอร่อยค่ะ ลองทำขายดูนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ